เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดรถหุ้มเกราะทหารพรานขณะที่ลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บ 4 นายค่ะคาดว่าเป็นฝีมือของกลุ่มแนวร่วมที่ต้องการตอบโต้เจ้าหน้าที่ค่ะ ภาพมุมสูงนี้ ทำให้เห็นความเสียหายของรถยนต์หุ้มเกราะและผิวถนนสายสุไหงปาดีเจาะไอร้องบริเวณทางโค้งบ้านบือราแงหมู่ 3 ตำบลโต๊ะเด็งอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสหลังเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากลุ่มผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดหวังที่จะทำร้ายทหารพรานขณะที่ลาดตระเวนผ่านมาบริเวณดังกล่าวค่ะ ก่อนที่ช่วงสายชุดเก็บกู้ทำลายระเบิดหน่วยปฏิบัติการพิเศษชุดเก็บกู้ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 447 พร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจะลงไปพื้นที่ร่วมกันตรวจสอบก็พบว่าบริเวณริมทางโค้งนั้นมีหลุมลึก 1 เมตร กว้าง 2 เมตร แล้วก็มีเศษซากชิ้นส่วนของระเบิดแสวงเครื่องบรรจุอยู่ในถังแก๊ส อยู่ในถังแก๊สหุงต้มนะคะหนัก 50 กิโลกรัมจุดชนวนด้วยแบตเตอรี่ลากสายไฟยาวเข้าไปในป่ารกทึบและห่างออกไปประมาณ 20 เมตรเจ้าหน้าที่ก็พบรถยนต์หุ้มเกราะสภาพที่ตะแคงอยู่ในป่ารกทึบ อยู่ริมทางค่ะนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้รับแจ้งว่ามีรถกระบะได้รับความเสียหายอีก1คันเจ้าหน้าที่จึงได้เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานค่ะส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งหมด 5 นายนะคะเป็นทหารพราน 4 นายแล้วก็ตำรวจอีก 1 นายจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุหัวหน้าชุดได้นำกำลังทหารพรานนั่งรถยนต์หุ้มเกราะออกจากฐานเพื่อลาดตระเวนตรวจสอบความเรียบร้อยในเส้นทางที่รับผิดชอบตามปกติเมื่อถึงจุดเกิดเหตุก็ได้มีผู้ก่อเหตุไม่ทราบจำนวนค่ะแฝงตัวอยู่ในป่ารกทึบริมทางได้จุดชนวนระเบิดที่ลอบนำไปฝังไว้ใต้ผิวถนนและก็ได้เกิดระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวค่ะ ขณะที่รถยนต์หุ้มเกราะทหารขับผ่านมาอานุภาพของระเบิดแสวงเครื่องก็ทำให้รถเสียหลักตกไหลทางค่ะพลิกคว่ำตะแคงอยู่ในป่ารกทึบริมทาง และเวลาเดียวกันนั้นตำรวจนิกรอินน้อยสังกัดตำรวจภูธรแว้งได้ขับรถยนต์กระบะตามหลังมาเพื่อเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ทำให้รถนั้นถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณกระจกค่ะโดยเมื่อตั้งสติได้จึงได้รีบขับรถยนต์ออกจากจุดที่เกิดเหตุทันที ส่วนทหารนะคะก็ตั้งสติได้ค่ะจึงได้เปิดประตูรถหุ้มเกราะออกมาแล้วก็กระโดดออกมาจากรถพร้อมกับใช้อาวุธปืนประจำกายสุ่มยิงเข้าไปในป่าที่คาดว่าเป็นจุดที่กลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นได้ซุ่ม จุดชนวนระเบิดอยู่นะคะเพื่อที่จะป้องกันกลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นใช้อาวุธสงครามบุกเข้ามา ยิงประชิดตัวก่อนที่ผู้ก่อเหตุนั้นจะหลบหนีไปค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่วยงานด้านความมั่นคงก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรงที่ต้องการที่จะตอบโต้เจ้าหน้าที่กรณีที่วิสามัญฆาตกรรมสมาชิกกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเสียชีวิต 2 คนในพื้นที่บ้านห้วยเท่าขออภัยค่ะในพื้นที่บ้านห้วยเต่าหมู่ 7 ตำบลคูหาอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ